หญ้าทะเลที่ชุมชนหมู่เกาะศรีบอยา จังหวัดkrabi ประเทศไทย ตายไปเป็นจำนวนมาก ในระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในทะเล และวิถีชีวิตของชุมชนชาวประมงพื้นบ้าน ที่นับวันทำประมงได้ยากขึ้น มูลนิธิ Enlive ประเทศไทย จึงลงพื้นที่ร่วมกับชุมชน หาทางออกในการแก้ปัญหาการฟื้นฟูหญ้าทะเล สำรวจพื้นที่และถ่ายทอดองค์ความรู้ในโรงเรียนและชุมชน เพื่อสร้างการดูแลอนุรักษ์ และฟื้นฟูหญ้าทะเลอย่างมีความรู้ความเข้าใจ การดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรไม่ใช่แค่เรื่องของนักวิทยาศาสตร์ แต่ผสมผสานวิธีพื้นบ้านที่ชาวบ้านถ่ายทอดภูมิปัญญาส่งต่อกันมา เริ่มต้นจากการเก็บเหง้าหญ้าทะเลที่ถูกพัดขึ้นมาบนฝั่งในช่วงหน้ามรสุมนำมาเพาะอนุบาลจนสามารถนำไปกระจายพันธุ์ในพื้นที่ที่เหมาะสมต่อได้ ใครจะไปรู้ แค่เหง้าหญ้าทะเลที่ผ่านมรสุมมา ก็สร้างความหวัง สร้างโอกาสในการช่วยรักษาหญ้าทะเลที่เป็นบ้านและแหล่งอาหารให้กับสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลอีกหลายชนิด พวกเราหวังเหลือเกินว่าสิ่งเล็กน้อยที่เป็นจุดเริ่มต้นจากชุมชนนี้ จะส่งต่อความตระหนักในการช่วยฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ อันเป็นบ้านของเราได้ สร้างการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์หญ้าทะเลของโลกเราให้กลับมาดีขึ้น สมบูรณ์ได้อีกครั้ง